สวัสดีครับ ผมตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็มาดูกันนะครับว่า เขาตกปลาได้เยอะกันขนาดไหนนะครับ ดูกันเลยครับ ได้อยู่บ่ครับ ฮะ
สี่ตัวละห้าตัวนี่แหละ
เหรอ ตัวใหญ่บ่ ปลาไส้ตัน
ตัวใหญ่นำบักหลาย
เด้ ปลาหยัง
เป็นปลาสร้อย เป็นปลา
ปลาไก่บ่เข้า
เมื่อวานได้ไปละสามตัวแล้ว
โอ้ มาบ่ถึกมือเนาะ โอ้
เราเป็นช่างซ่อมรถอยู่ข้างวัดนะ เราเอาไป
บ่
สีแดงนี่นะ บ่เป็น
เนี่ย
หลวงพ่อก็เปลี่ยนสาย
เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยเนาะ ออกมาจากเทียนแล้วนะ ได้หยังใส่
เอาละ มันยังไหม ได้การแล้ว
คนยังไม่กระโตกเนี่ย โอ้ มามันสวยๆ นี่เด้
ย่างไปไกลบ่นะ ย่างไปเด้อ
เพิ่นก็ไปบ่โดนกว่า
เหรอ
เข้าไปจากเที่ย
เหรอ
แค่นี้ย่างไปบ่โดนเพิ่นก็
<laughs> เบิ่งให้เด้อ เบิ่งให้เด้อ โอ้ โอ้ ได้ปลาน้อยเนาะ ปลาน้อย ปลาน้อย
เพิ่นได้กันนะ
ปลาตัวบ่ใหญ่ เพิ่นไปแล้วบ่แม่นติ ไผของไผได้ตัวใหญ่นะ เนาะ อ๋อ บ่พอติ โตเท่านี้นึง ประมาณปลาตะเพียน <laughs> เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ นะ
3 โมง 4 โมงก็กลับบ้าน
เดี๋ยวก็ได้ดอก
กว่าจะมาบ่สุกเนี่ย กว่าจะมาจากไหน
เป็นบางมื้อ
นี่ออกมาจากเทียน ใส่ด่างมาแล้ว
ลากอิหยังออกมานำเนี่ย
ไม่ถูก
จังว่า
ยิงอยู่ผู้ชายอยู่
ยิงมา ไม้หรือเบ็ด โอ้ ไปนำนี้ ไปให้ยัง ไปผู้เดียวนะ ฮะ โอ้ บ่รู้เด้ อาศัยเพิ่นเข้าไปอ่ะ
บ้านเพิ่นนี่หากิน
ได้เวลาไปหายาม
ไม่ข้าวหลาม
เอ้ย ยังไงเด้อ
ยำน้อย
คันยอก็
ไปบ้านติดไรอ่ะ
เอ้า บ่ตอดให้เบิ่งจักโตได้ละ พยายามดังมาไว้นะ ผู้หญิงก่อนนะ ไม้ออกมาพร้อมดิ
มัดแพ มัดเบียร์
เอา กิน กิน กิน
น้ำก้อเด้ได้ไป
ฮะ
น้ำก้อได้ไปเบิ่งเพิ่นบ่
เอ๊ะ ไปเทื่อนึง
กิน
เออ กินก่อนละ
เป็นปลาใหญ่วะ
ปลาคือกันนะ ปลาใหญ่ก็มี ปลาคือกันก็มี
โค้งกับขี่โค้งมา เขาขี่ไปข้างหน้า เขาขี่โค้งกลับมา ขี่ไปข้างหน้านี่
โอ้ ไปลองเรือวะ อย่าลืมยังเอา
ก็กลับขึ้นมาของเก่า เอากลับมาตาบ่ดีกัน
กลับมา
มาดได้บ่มาด มาดบ่วะ ได้บ่ปลาน่ะ เด้ เพิ่นว่าไม้คันอีซ้อนติว่าซั่น ไม้คันอีซ้อนหรือไม้ข้าวหลาม
โอ้ ไม้คันยอนั่นน่ะ
คันอีซ้อน
นั่นน่ะ หากินเก่งจังเลยเพิ่นนะ มื้อนั้นเห็นเอาปลาไก่ออกมาสองตัว แล้วก็ปลาค่อไป โอ้
ไปด่าง
นั่นน่ะ
ตลาดนัดที่ยังมีนะ ธนาคาร
บ่
2 ชั่วโมงตัวนึงเนี่ย ปลาท่าเนี่ย โอ้ แต่เดี๋ยวนี้นะ
มันบ่เป็นตาปวดแล้ว
ปวดจักมาจากนี้นะวะ
เออ อย่างน้อยก็จัก 10 นาทีเถอะ หั่นน่ะ 2 นาทียิ่งดีเลย
โอ้ย มันน่ะอยู่ที่บ่ควรจะมาอยู่ที่ ขนาด 2 ชั่วโมงตัวนึงก็ยังปวดอยากมาแล้ว
<laughs> กิจกรรม กิจกรรม โอ้ย มันอยู่ตั้งเกือบ 20 นาทียังบ่เอะมาอะ
ปลาใหญ่มันกวนหลายอย่าง
บ่
ขึ้นไปก็ขึ้นดิ
ติดกับปลาใหญ่ไปยังนี่
มันก็บ่มากินของมัน
<laughs> เดี๋ยวเอาเหยื่อปลอมมาล่อมันสิกินมึงปะ
จ้ะ ก็บ่เคยจักเทื่อ ขี่ไปขี่มาเฮ็ดหยัง ลอง ที่สังหรือว่าไปลองเคียง
ลองเคียง วอร์มเคียง ก็ขึ้นแฮงเหรอ ขึ้นเรือติ ขึ้นเรือหรือขึ้นลม
โอ้ ลืมตัง
โอ้ เขา
เป็นกระโดดโอ้ย
เข้าป่ากะเอาตังไปนำดิ
โอ้ บ่ซอกๆ ให้มันดอก รถไถกับรถมัน
<laughs> โอ้ย อยู่นำกอมีเด้อ หมู่ไปเก็บเห็ดอ่ะ
โอ้ บ่สร้างเลยเนาะ
โดนอ่ะ
นี่บ่เคยละลาบละล้วงของไผดอก
บ่ เว้าถึงหมู่ไปเก็บเห็ดไปหั่น หมู่บ้านเดียวกันน่ะ ถึงกระเป๋าตังค์ยังไปเบิดทุกคน
ต่างคนต่างหากินเนาะ
ครับ เก่ง
เบรกซอยผู้สาวด้วยนะโฮดเอ้ย บอกว่าเบรกไหม ขึ้นซอยผู้สาว ดูเรื่องคนนั้น
ไปเฮ็ดหยัง เราไปเฮ็ดหยังน่ะ
ถือว่านอนอยู่บ้านดีกว่านะ มื้อหน้ามานี่พักกันเป็นก็มาวะ
<laughs>
เนี่ยมันตันดีกว่ากันเปียว่าจะคู่เลยเด้อ คู่อีซ่อนอัน 6 ศอกนะ เอาคือลำน้อยลำงามดีนะโอ้ย
ผมก็อยากไปคือกัน อยากไปจังเนี่ย ย้านเขาบ่ให้ไปนำ สิขอไปก็ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ผมเบิ่งถึงอยู่ โตประมาณ 3 นิ้ว เกือบ 4 นิ้ว ใหญ่สุดนะ <laughs> โตใหญ่สุด 3 นิ้วเกือบ 4 นิ้ว
ปลากายได้บ่ ปลากายได้บ่
ได้ปลายัง
ปลาขาว
ให้เบิ่งปลากับเพิ่นนะ โอ้ย เอา มัน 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 มัน
ปากเออ แต่นี่ไปนี่ก็ไม่ได้แต่
มัน มัน เบิ่งปลากับเพิ่นนะ ได้หลายอยู่บ่ ได้อยู่ บ่ได้เลย